ครับขณะนี้ 7:50 น.นะครับ 7:50 น.แล้ว นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปลานสักนะครับ เลี้ยวขวา อำเภอหนองฉาง ยก ซ้อนกันแล้วยกขึ้นแล้วครับสาธุครับผม สาธุสาธุครับผม สวัสดีญาติธรรมยามเช้าทุกท่านนะครับผมนะครับ นี่คือ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ
วางไว้ กำลังวางไว้ลูก
น้ำวางไว้ได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวมี ด้านหลังรับน้ำให้นะครับ ครับก็สำหรับพวงมาลัยก็ ญาติธรรม สามารถนำไปบูชาพระ นำไปใส่รถนะครับเป็นมงคลนะครับ <laughs> หลวงตา ร้องเลย หลวงตาเจอเด็กหลวงตาท่านชอบนะครับอย่าทำครับ ที่ผมถ่ายให้ญาติธรรมได้รับชมนะครับเนาะ ยกน้ำด้วยคุณแม่ยกน้ำขึ้นด้วยครับผมยกน้ำสาธุครับผม ครับท่านเจอเด็กๆนี่ ท่านจะชอบหยอกนะครับเนาะ ตั้งแต่ท่านธุดงค์ปีที่แล้วนะครับเนาะผมก็ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเรารับชมเนาะ เด็กผู้ชายหุ่นอ้วนๆนะครับเนาะ หลวงตาเคาะหัวให้นะครับ เด็กคนนั้นตั้งการ์ดนะครับตั้งการ์ดขึ้นจะชกหลวงตานะครับเนาะ ญาติธรรมของเราเข้าไปชมเยอะมากนะครับเนาะ หลวงตาจะเคาะหัวให้นะครับเขาก็เอามือไปบังไว้ นะครับหลวงตาก็จะพยายามเคาะหัวให้เขาก็ตั้งการ์ดขึ้นเหมือนกับนักมวยนะครับเนาะ <laughs> ก็เป็นภาพที่งดงามนะครับ สาธุสาธุครับผม สาธุสาธุครับ เลี้ยวซ้ายอำเภอลานสักนะครับ นะครับวันนี้เขาเรียกว่าทางแยกนิคมนะครับ ทางแยกนิคมเลี้ยวมาทางซ้ายนะครับมุ่งหน้า ลานสักนะครับอำเภอลานสักนะครับ
เก็บไปหนึ่งขวดครับ
สาธุสาธุครับผม ถวายใช่ไหมพี่ กาแฟครับหลวงตา สาธุครับผม สาธุสาธุ
ฝากให้เจนี
ฝากให้เจนีนะคุณแม่มีของฝากด้วยครับผม คุณแม่มารอดโดนหรือเปล่า
โอ้มารอบสามแล้วบัดเนี้ย
ฮะ
มารอบสามแล้วค่ะตามตั้งแต่หลวงตาเดินกับตั้มทีแรกอ่ะ
รอบสาม ครับผม อ๋อครับผมคุณแม่ วันนี้ก็สาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ครับผม ครับนี่ก็คือเป็นภาพ จริยวัตรที่งดงามนะครับหลวงตาบุญชื่นนะครับท่านจะกราบไหว้ นะครับ
หลวงพ่อทันใจครับใกล้ๆกัน
พี่นั่งลงก่อนนะครับนั่งลงก่อนนะครับ
เจ้าของมาประเคนครับเอาไม้กวาดออกไม้กวาดออก มาประเคนพระก่อน
หลวงตารับให้แล้วนะครับรับไม้กวาด สาธุครับสาธุ นะครับ ไปเด้อคุณแม่เด้อขอบคุณครับผม เอาคุณแม่เอาน้ำเป็นน้ำมงคลได้เด้อแกะเอาไว้นะครับ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับเนาะ เก็บเอาไว้เป็นมงคลได้เลยนะพี่เด้อเก็บไว้ได้เลยครับ นะครับนี่คือ บรรยากาศยามเช้านะครับถ่ายทอดให้ญาติธรรมรับชมตลอดเส้นทางนะครับญาติธรรมนะครับเนาะผมถ่ายทอดตลอด นะครับ ให้ญาติธรรมของเรารับชมไปเรื่อยๆนะครับเนาะ แต่ละวันนะครับจนถึงที่หมายนะครับ ก็ญาติธรรมท่านไหนนะครับ ท่านอยากรับชมบารมีหลวงตาบุญชื่นนะครับก็ไม่รู้ช่องทางที่จะเข้ามาติดตามรับชมก็เข้ามาที่ได้ที่ทางเพจ Facebook ไลฟ์ตั้มดั้มซิ่งนะครับแล้วก็ทาง ไลฟ์สด ตั้มดั้มซิ่งแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอตั้มดั้มซิ่งนะครับ ก็ยินดีต้อนรับ ญาติธรรมทุกคนทุกท่านเลยนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับ พี่น้องเรานะครับที่ท่านอยู่ ต่างประเทศด้วยนะครับเนาะ ที่ท่านอยู่ต่างประเทศหลายประเทศนะครับเนาะ ที่ท่านไปทำงาน ที่ทางนั้นนะครับเนาะก็ ยินดีต้อนรับทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับ สาธุครับผม
นมเหมือนน้ำนี่ไว้น้ำตรงนี้เอาไว้ใช้เลยครับเดี๋ยว2 แพ็คเนี่ยเอาไว้ใช้เลย
ให้คุณแม่เลยเด้อพี่เด้อให้คุณแม่ได้ไปดื่มเลยนะครับเป็นมงคลเด้
เดี๋ยวเอานมมาให้ด้วยเด้อ
อให้นม
พี่เสริมเอานมมาให้ด้วยแล้วก็น้ำ2 แพ็คเนี่ย
รอรับนมรับน้ำนะครับ สาธุสาธุครับผม ถนนหมายเลขถนนทางหลวงหมายเลข3438นะครับจะทำทุกท่านนะครับ
วางกับพื้นครับวางกับพื้น
สาธุสาธุครับ หลวงตาอัญชี้ไปที่ป้ายถนนนะครับนี่หมายเลข3438นะครับ ถนนทางหลวงหมายเลข3438นะครับ
ตั้ม
สาธุสาธุ
เมื่อคืนนี้พี่ไปฟังหาตั้มไปทักคนผิด
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ดูเพจตั้มอยู่แล้วที่พี่ได้ไหว้หลวงตาเนี่ย
อ๋อนี่ท่านบอกว่า
ขอบคุณมากนะ
ท่านได้ไหว้หลวงตาท่านดูมาจากตั้มดั้มซิ่งขอบคุณมากครับผม
จ้า
<laughs> นะครับ
จะเอาไปใส่รถก็ได้อะไรก็ได้ จริงอ่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณแม่ หลอกผมแล้วครับว่าเห็นตัวจริงแล้วหล่อนะครับ อำเภอลานสัก3 กิโลนะครับ จากป้ายนะครับเนาะ นะครับ อำเภอลานสัก3 กิโล บ้านเขาแม่กะสี42 กิโลนะครับเนาะ ก็หลวงตาท่านจะธุดงค์เส้นไหนจุดไหนนี่ผมจะแจ้งให้ญาติธรรมได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ